สำหรับเดือน ธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยมีดวงดาวโยกย้ายทั้งหมดนะครับ 4 เน้นย้ำนะครับว่า 4 นะครับผม 4 ครั้ง 4 รอบ ประการแรกเลยเนี่ยคือดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ราศีตุลในวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 เวลา 22:46 น.ตามมาด้วยนะครับผมวันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2567 ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรหรือโบราณเรียกมะกรได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ดาวดวงนี้เข้าสู่ตำแหน่งนี้ในเวลา 01:09 น.และตามด้วยนะครับวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาตรงดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีธนูได้ตำแหน่งเป็น เทวีโชคเช่นเดียวกัน และดาวดวงสุดท้ายคือดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีกุมช่วงสิ้นปีก็คือวันที่ 30 ธันวาคมหรือตรงกับวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 เวลา 8:19 น.ดังนั้นนะครับในรอบนี้มีดวงดาวโยกย้ายอยู่ทั้งหมด 4 ครั้งแต่อย่าลืมว่าในช่วงเวลานี้ ดาวมฤตยูที่อยู่ราศีพฤษภ ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ราศีพฤษภเดินโคจรถอยหลัง ดาวอังคารเป็นนิจอยู่ที่ราศี กรกฎก็เดินโคจรถอยหลังประกอบกับดาวพระพุธอยู่ที่ราศีพิจิกก็เดินโคจรถอยหลังเท่ากับมีดาวโคจรถอยหลังอีก4ดวง จึงทำให้ส่งผลต่อดวงชะตา12ราศี12ลัคนาดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือราศีที่11ราศีสุดท้ายในหลักของโหราศาสตร์นะครับในช่วงเวลานี้นะครับ เดือนธันวาคม 2567 เนี่ย ก็เรียกว่ามีดาวดีดาวร้ายผสมปนเปนะครับตัวดีเนี่ยเขาบอกไว้ก่อนเลยว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยดาวเงินทองของคุณคือดาวพระอังคารเนี่ย เมื่ออยู่ที่ราศีกรกฎเล็งกับดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นคู่มิตรตั้งแต่วันที่5ธันวาคมจนถึง30ธันวาคม 2567 มันเป็นคู่มิตรต่อกันดาวศุกร์ไปอยู่เรือนลาภดาวอังคารคือเรือนเงินแปลว่าเรื่องเงินทองคุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเรือนภพปุตตะของดาวอังคารบุตรหลานบริวารการลงทุนโปรเจกต์โครงการ ดาวพระศุกร์เป็นตัวของเพื่อนฝูงสัตว์ชะนะครับมาโยกเป็นลาภะอาจจะมีการรู้จัก connection กัน คนนั้นรู้จักคนนี้รู้จักพามาจอยกันจอยเวนเจอร์ร่วมลงทุนการธุรกิจต่างๆนานาหรือเงินทองที่ดูแล้วเหมือนจะเศรษฐกิจไม่ดีมีโอกาสที่จะคนรู้จักหยิบยืมคนนั้นคนนี้ไหว้วานบริวารหยิบยืมให้ความช่วยเหลือหมุนไปหมุนมาโอกาสที่ทางเป็นอย่างนั้นนะครับมีโอกาสที่จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้แต่ถ้าเกิดว่านะครับใครที่บอกดีอยู่แล้วมันแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะลงทุนต่อยอดเพิ่มโดยที่มีคนให้ความช่วยเหลือแต่มีระยะเวลา timing 5 ธันวาถึง 30 ธันวานะครับอย่างนี้จะเป็นไปในจอทิศทางที่ดี ในเรื่องของงานนะครับเขาบอกโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะเกิดได้ยากในช่วงปลายปีให้เน้นโปรเจกต์เก่าๆกลับมาทบทวนปัดฝุ่น re-project reunion กันเกิดขึ้นใหม่แนวโน้มทิศทางอย่างนั้นนะครับหรือได้ ศึกษาหรือคุณเองเนี่ย งานที่คุณทำเคยทำมาก่อนแต่ตอนนี้จะต้องเป็นวิทยากรต้องไปเปิดทบทวนความรู้ที่เคยผ่านๆมาที่เคยทิ้งไว้เอามาปัดฝุ่นเพื่อมาเป็นวิทยากรใหม่เพื่อมาอัปเดตข้อมูลความรู้ต้องทวนของเก่าอย่างนี้ก็เหมาะกับดวงชะตาแต่ถ้าเกิดขึ้นใหม่เลยผมว่ายากนะครับต้องมีความเก่ามีแนวโน้มลักษณะเหล่านี้มาปัดฝุ่น renovate reunion กันใหม่อย่างนี้ผมว่าเป็นไปได้รวมไปถึงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องของงานเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถผ่านพ้นไปได้ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถเพราะตัวของคุณเองคือดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวรวมถึงเรื่องของงานสามารถผ่านพ้นไปได้มันอยู่ในตำแหน่งสาชะแปลว่าอาจจะมีเพื่อนฝูง connection ความรู้ความสามารถนะครับเพราะสาชะคือการเรียนรู้มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ดาวพฤหัสก็เป็นดาวประจำตัวคุณมีดาวแห่งสติปัญญานะครับดาวแห่งความรอบรู้กรรมะก็คือหน้าที่การงานผมว่าสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้สติปัญญาเนี่ย ตามดาวพฤหัสบดีเนี่ยเพราะในช่วงเวลานี้ดาวราหูทับดวงชะตามันจะมืดบอดมืดมงงงเคยสว่างสวัยมันเหมือนมีอะไรมาครอบทับปุ๊บโอ๊ะมืดเลยทีนี้กลายเป็นว่านะครับ ไอ้ที่จะผ่านได้มันผ่านไม่ออกมันตันมันมืดแปดด้านมันมึนมึนงงงมันจะปรากฏเหตุการณ์แบบนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าหากว่าตัวของคุณเองนะครับวางแผนที่ดีมีความสุขุมรอบคอบ ผมว่าสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับถือว่า ดาวราหูก็ทำอะไรคุณไม่ได้แต่ถ้าหากคุณไม่ใช้สติปัญญาสุขุมนุ่มลึกตามดาวพฤหัสใช้แต่กิเลสความชอบส่วนตัวเพราะราหูจะทำงานตัวนี้ทีนี้มันหลงคุณไปไม่ออกมันเหมือนหนูติดจั่นเพราะดาวราหูมันจะเลยวินาศมาทับด้วย หนูติดจั่นเลยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง ดีไลฟ์คนละเรื่องคนละราวสลับกันไปในขณะเดียวกันต่อมาเรื่องของความรักโอกาสประสบความสำเร็จโอกาสที่คนจะรับรักโอกาสที่จะดูแลอยู่เป็นครอบครัวผมว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะ ดีหรือพาคนรักไปเที่ยวต่างประเทศพาคนรักไปทำบุญศาสนาพาคนรักไปเดินทางไกลพาพ่อตาแม่ยายพาพ่อเราแม่เราพ่อสามีแม่สามีรวมตัวกันไปผมว่าในช่วงเวลานี้เป็นไปในทิศทางที่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับถ้าเกิดจะไปให้เหมาะกับดวงชะตา ผมว่า ไปเกี่ยวที่มีเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำก็ได้นะครับเช่นคุณจะไปทางชลบุรีไปไหว้ที่มีใกล้แหล่งน้ำหรือคุณจะพาไปฮ่องกงนะครับเจ้าแม่กวนอิมพระไดบุสึต่างๆนานาที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำติดทะเลแบบนั้นก็ยังได้กับดวงชะตาก็เหมาะสมอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่จะเสริมในเรื่องดังกล่าวเรื่องของความสุขในครอบครัวความสุขในคู่ครองต่างๆนานานะครับมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าหาก เกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำจะติดน้ำติดทะเลติดต่างๆนานาลักษณะเหล่านั้นก็ยังเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็คือ ตัวของบทสรุปสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนเดือนธันวาคม 2567 ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ